แล้วล่ะเออตกน้ำไม่เอาฉันต้องลุกมาก่อนเพราะพรุ่งนี้ฉันมีแข่งรถฉันต้องไปซ้อมรถให้มันไวๆเดี๋ยวนี้แหละแสงแดดช่างจ้าซะจริงๆเลย ฉันก็ต้องซ้อมรถดิยังไม่รู้แสงแดดเลยต้องรีบกลับบ้านไปนั่งรถไฟดีกว่า เดี๋ยวไม่ทันหรอกนะเว้ย
คำเตือนคลิปนี้เสียงดูสะเทือนใจควรลดเสียง
รถไฟมาตรงเวลาจริงๆ โอเคไป เออรถไฟกลับไปแล้วเมื่อไหร่จะถึงบ้านโอ้สิบนาทีผ่านไปแล้วฮะ เอ้ยโอเคถึงบ้านแล้วเปิดประตูบ้านเอ้ยแล้วไหนรถเราอ่ะอ้าวไหนรถอ่ะ รถอยู่ไหนอ่ะ เอาไหนรถอ่ะเอ้ารถ เอ้ารถ เออนี่ไงรถมาแล้ว ตอนนี้ก็ต้องหาจุดซ่อมรถ โอเคตอนนี้เครื่องยนต์ก็ได้ยืดเลยแล้วโอเคมาลองเทสกัน เหมือนตอนนี้เครื่องจะเทสเองใช้ได้ว่าเด็กที่ไหนมาปวนเปลี่ยนแถวบ้านเนี่ย โอ้ เครื่องก็ต้องดีแน่ๆ เครื่องจะต้องโคตรดีแน่ๆเออเบรก งั้นได้ชนโรงพยาบาลแน่ไม่มีที่พี่บามาส่งฉันตอนฉันรับอุบัติเหตุตอนแข่งรถ เออไม่มีแต่หมู่บ้านนะไม่มีที่ให้ฉันแข่งรถเลยไม่มีที่ให้ฉันซ้อมเลย ขับเว้ยชนบ้านเขาดีนะรถไม่พังใช้อลูมิเนียมใช้เหล็กขึ้นสนิมได้ เอ้ยชนโรงงานเขาอีกโรงงานระเบิดฉันได้ตายคนเดียวไม่เอานะ ตอนนี้ฉันต้องไปฝึกรถโอเคฉันได้ที่ซ้อมแล้วแต่มาซ้อมที่สนามบินเขาฉันไม่เอา ดิฟไอวอตกิฟไม่เอาเว้ยเฮ้ยตอนนี้ยังไงฉันต้องขับไป วูนวูนวูน โอ้เหินเรียบร้อยโอ้โหยังไม่ตายนะครับ โอเครถยังไม่คว่ำก็ดีแล้วแหละ รถฉันเอามาเฉพาะเหินเลย นี่รถของฉันแต่รถตอนแข่งไม่ใช่อันนี้ รถความเออ ฮะฉันมาอยู่โรงพยาบาลได้ไงแล้วรถฉันอยู่ไหนฉันต้องรีบไปเดี๋ยวนี้ไม่งั้นจะแพ้แน่ ฉันอยากเข้ารอบ ฉันอยากเข้ารอบเป็นไปไม่ได้ที่ฉันจะแพ้ในวันพรุ่งนี้ โอเคตอนนี้ฉันก็ได้รถกลับคืนมาแล้วต้องซ้อมก่อน โอเคตอนนี้ฉันก็อยู่ในสนามแข่งแล้ว โอเค ถึงเวลาแข่งแล้วสินะ ใช่แล้วนี่ล่ะรถสำหรับแข่งโดยเฉพาะ มาแล้วตอนนี้ยังไงฉันต้องรีบขับไปไม่งั้นฉันได้แพ้แน่ เบอร์ห้าแซงปูดปาทะลุนรก วุ่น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  ตอนนี้ยังไงครับ เฮ้ย ยางแตก โอ้ย ยางแตกคาสนาม ฉันก็ไม่ได้เข้ารอบไปสิใครก็ได้ช่วยดี ฉันต้องเข้าครับก่อน ฉันต้องเข้าไปซ่อมยาง ต้องเปลี่ยนยาง ใครก็ได้ช่วยที ใครก็ได้ช่วยที ฉันอยากเข้ารอบ ฉันไม่อยากแพ้